เพชรบ้านแพง
อ้าว
ครับโอ้หมองแต่งนานบ่
แม่นแม่นแม่นครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเอาตอนนี้อยู่ร้านอ่ากราฟิก แถวกระไสครับ มาเอาป้ายเอาป้ายครับให้ทีมงานนะครับ เต้นทีมร่วมดาวเพชรบ้านแพงครับ เอาเดี๋ยวจังไดเบิ่งกันในคลิปนี้ครับผม ครับพี่น้อง ร้านป้ายบ้านบ่อกราฟิกครับ พอดีเลิกงานครับเลิกงานนะครับอยู่สี่แยกบ้านบ่อครับผมสี่แยกบ้านบ่อพอดีสิเฮ็ดป้ายนะครับ ป้ายไปให้เต้นแม่แก้มครับ มีแม่แก้มอ่าพ่อเอกรัตนะนะครับน้องเบียร์พระเอกแซมบ่อ่าไอ้ยาวเต้นเต้นร่วมนะครับ พอดีหกเจ็ดคนนั่นแหละครับ ก็เลยสิเฮ็ดป้ายไปให้เพิ่นพอดีผมกำลังสิเดินทางครับพี่น้องเลิกงานเลิกการแล้วก็เลยสิเดินทางนะครับ จะเดินทางไปสุรินทร์ครับ เบิ่งพอดีเลิกงานก็เบิ่งเอ้าปัก จี พี เอส เบิ่งจากนี่จากหม้องอยู่นี่ก็ร้อยกว่าโลเอ้ยเดินร้อยห้าสิบสี่โลครับบ่ไกลบ่โดนครับ เดินทางชั่วโมงกว่าๆเอ้าไปก็น่าสนุกครับ เลยสิไปหาทีมงานไปหาอีหลาน้อยครับ นี่ครับบรรยากาศร้าน ป้ายบ้านบ่อกราฟิกนะครับเอาสอบถามเพิ่นจักหน่อยก่อนเจ้าของร้านพี่สวัสดีครับใช่ล่ะบรรยากาศนะครับ
ข้างในกับมีเครื่องนะครับ
อ๋อสวัสดีครับไอ้
ครับผม
สวัสดีครับไว้เดี๋ยวสอบถามจักหน่อยก่อนอันพอดีมาเฮ็ดป้ายร้านน้ำอ้ายเพิ่นเห็นว่าเป็น FC สาวน้อยคือกันติ
เป็นเอซี่ครับ
จ้ะปิดเปิดฤดูกาลกับไปบ้านแพงกันล่ะติ
ไปบ้านแพงตลอดครับ
ติอ้าวนี่พี่น้องฝากการฝากงานในพื้นที่พี่น้อง FC สาวน้อย อีกจุดหนึ่งอยู่พื้นที่อยู่ร้านบ้านบ่อกราฟิกอยู่แยกบ้านบ่อเฮา
มันบ่อครับเสี่ยว
แยกสิไปร้อยเอ็ดนะครับโพนทองนี่แหละนะครับ เอาฝากการฝากงานพี่น้องพอดีผมเฮ็ดป้ายสิไปให้ทีมงานอยู่ผมกำลังสิเดินทาง
อ่ามีเครื่องข้างในพร้อมครับมี
อ๋อของเฮาเฮ็ดลักษณะนะเอาเอาอ้ายพาส้มร้านหน่อยจักหน่อย
เครื่องเป็นชิ้นใหญ่ นี่ครับมันจะเป็นเครื่องพวก
เอา
inkjet มีสองตู้ครับตัวนี้จะเป็น
อืม นี่ครับ
เครื่องปิ้งเครื่องปิ้งเป็นพกไม่ไหมครับตอนเพิ่งลงผ่า
อืมนี่บ่ครับ
เครื่องปิ้งด้านหน้าครับผมว่า
ครับ
ตัวนี้ครับ
โอ
เป็น
้
เป็นงานพิมพ์ inkjet นะครับ พอดีเพิ่งพิมพ์งานเสร็จไป
นี่ครับ เอาพามาเยี่ยมมาชมนะครับ พอดีเป็นบรรยากาศของ อ้ายชายเพิ่นนะครับ
กำลังสิไป ตีเข่า
อืมเตรียมตัวไปสีข้าว
ครับผม
กำลังหมานข้าวเนาะช่วงนี้ครับ
ครับเสร็จงานแล้วพอดีได้สิออกไปครับ
ครับครับ เอา
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับผมเดี๋ยวผมจะได้ออกเดินทางไป
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
นะครับ ครับผมเอาขอบคุณอ้ายชายครับ
ครับ
ครับผม
จังไดฝากงานด้วยนะครับมีงานอย่างสั่งเลยครับผม
ครับ ครับผมครับผม เอาบรรยากาศนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา เบิ่ง ได้ชมกันนะครับ พอดี อ่ามื้อ มื้อ วันสามมื้อที่แล้วครับที่ผมเข้าไปสารคามไป เนี่ยไปกินข้าวกับเสี่ยชาติ แล้วก็ แวะไป ไปร้านไอ้แต้มเฮาอยู่เด้ครับไอ้ไอ้แต้ม เจ โอ ทู นะครับ ไอ้แต้ม เจ โอ เฮาน่ะที่เพิ่นนั่น เรียนโซเชียลกับบอสโจนะครับที่ สาวน้อยเฮาที่อั่น อ่าพี่แป๋วเอารถตู้ไปติดติ๊กเกอร์ไปน่ะตอนแรกผมว่าสิไปเฮ็ดร้านนั้นให้ซุมทีมงานเฮานะครับพอดีมื้อนั้นไปธุระทาง อ่า สารคามไปโกสุมพอดีไปหาอ้ายเลาโทรสองสองเบอร์อยู่ครับโทรสองเทื่อ เบอร์อยู่หน้าร้านนะครับไปฮอดประมาณ ห้าโมงแลงกว่าๆหกโมงครับ เพิ่นปิดร้านแล้วนะครับที่แรกว่าสิเฮ็ดอยู่นำทีมงานเฮาล่ะบัดนี้มื้อนี้ก็ ว่าเออสิเดินทางไป ไปสุรินทร์รัตนะหลังจากเลิกนี่ออกสิออกไปทางนี้นะครับออกไปทางร้อยเอ็ดทางก็เลย ครับครับครับผมขอบคุณหลายครับ ก็เลย สั่งนะครับสั่งอยู่ในในพื้นที่นะครับ ก็เลย อ่าแต่ตั้งใจตอนแรกไปหาไอ้ไอ้แต้มเฮาล่ะครับ อาจจะไปร้านไอ้แต้มนะครับ ทีมงานเพราะว่าผ่านไปทางนั้นพอดีอ้ายเพิ่นก็ มื้อนั้นเพิ่นเพิ่นอาจจะไปธุระข้างนอกนะครับ ก็เลย บ่ได้เห็นกันโทรสองสายโทรหาเพิ่นอยู่นะครับเพิ่นบ่ทันได้รับ มื้อนี้ก็เลยเอ้าช่วงเช้าๆก็เลย ถามร้านเพิ่นได้รูปนำซุมแม่แก้มนะครับแม่แก้มมันส่งรูปมาให้ก็เลย ได้ส่งให้ร้านเพิ่นกิน นี่ครับ บรรยากาศ นี่นี่ เดี๋ยวป้ายเมื่อกี้นะครับ ที่ออกเดินทางนี่ครับสิมุ่งไปทาง นี่ครับร้อยเอ็ดโอ้แดด ขึ้นร้อยเอ็ดไปนี่แหละครับ ประมาณ ร้อยห้าสิบกิโลครับเดินทาง ครับก็สิไป รัตนบุรีนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่งานของเสี่ยบี้ครับมาแรงครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี เฮาอยู่ไกลก็ไปให้กำลังใจกันนะครับ ของงานเสี่ยบี้นะครับ คืออำเภอรัตนบุรีสุจังหวัดสุรินทร์ครับ ไปให้กำลังใจทาง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับนะคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเอาป้ายมาเอาป้ายครับมาเอาป้ายนะครับ มาเอาป้ายแล้วก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official นะครับขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะครับ กับทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official นะครับเนาะบรรยากาศนะครับ แดด ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าๆสี่โมงครึ่งกว่าๆนี่สี่ห้าโมงแลงนี่ก็เลยห้าโมงแลงไปนี่ก็มืดแล้วเด้ครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ตะเว็นตกปุ๊บเข้าหน้าหนาวนะครับ แต่ตอนแต่ก่อนสี่โมงมานี่แดดนะครับ แดดเปรี้ยงๆพอผ่านนี่ปุ๊บก็ปุ๊บก็ตะเว็นตกค่อยแน่ก็ค่ำละครับค่ำเร็วหน้าหนาวเนาะจังไดก็รักษาสุขภาพกันทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับอันในคลิปนี้ก็นำบรรยากาศมาพี่น้องเบิ่งนะครับมาเอาป้ายป้ายไวนิลนะครับ ไปให้ทีมงานเพิ่นติดอยู่เต็นท์เต็นท์ร่วมนะครับ ของร่วมศิลปินของแม่แก้มของพ่อเอกรัตนะนะครับ ของน้องเบียร์นะครับ กับทีมงานอยู่ในเต็นท์นำเพิ่นนั่นแหละพวกเราบอกกันไว้ตั้งแต่ชื่นชมหมดแล้วครับ ที่ว่าผมเอ่อว่าสิเข้าไปเฮ็ดอยู่ร้านทางโกสุมทางร้านไอแตมนี่นะครับ ก็เลยติดต่อบ่ได้เนาะเอาในคลิปนี้นะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับไปสำนีสักก่อนนะครับ เจอกันหน้างานครับ คลิปหน้างานที่อำเภอรัตนบุรีนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ในอ่าเข้าเบิ่งให้ทุกๆคลิปครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ